ฉันก็จะ
ฉันคัดค้าน
เจฟเฟอร์ ยังไม่หายดีทำไมไม่พักผ่อนล่ะ
อาเป้า นายมีน้ำใจมาก โลงศพกับป้ายวิญญาณก็เตรียมไว้ให้แล้ว หมายความว่ายังไง
แค่น้ำใจ เยซินหูตายอย่างน่าสงสารศพก็หาไม่เจอ คนเป็นน้องชายมีชาตินี้ไม่มีชาติหน้า ฉันก็อยากให้เขาจากไปอย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือโลงไม้สักอย่างดี พวกเรามาเคารพศพเขาก็ได้เกียรติเยอะ
ใครบอกว่าเฮหูตายแล้ว มีใครเห็นศพของเขาอย่างนั้นเหรอ หรือว่านายอยากให้เขาตายมาก
เจฟเฟอร์ฉันเปล่านะ
ยังไม่รู้ว่าเฮียหูเป็นหรือตาย พวกนายก็จัดงานเลี้ยงฉลองกันใหญ่โตมางานศพหรือว่ามาฉลองแถมยังให้พวกลุงมา นายจงใจแย่งตำแหน่งเฮียหูชัดๆ
เจฟเฟอร์ เจ๊เข้าใจผิดแล้ว
ยังไม่พอ ตาย เกินไปแล้วนะ
ตราบใดที่ยังไม่เห็นศพของเฮียฮูก็ห้ามบอกว่าเขาตายแล้ว ฉันไม่ให้นายนั่งเก้าอี้เขาหรอก
อาเฟิง ดูซื้อยังบอกเลยว่าเห็นอาหูโดนฟันเป็นสิบสิบทีแถมยังโดนยิงจนตกทะเล ยอมรับความจริงเถอะ แก๊งไม่มีผู้นำได้ไงยังไงฝูหลงก็ต้องมีคนมาดูแลพวกเราลงความเห็นให้อาเป้าเป็นเจ้าพ่อ
อาโซเราต้องกินข้าวนะไม่ได้กินหญ้าเออ
เธอเป็นผู้หญิงอย่ามาเกะกะเลยนะ
เห็นแก่ส่วนรวมเถอะพวกเราเห็นแก่แก๊งทั้งนั้นน่ะ
พวกนายทำเป็นพูดว่าเห็นแก่แก๊ง เฮียหูดีต่อพวกนายแค่ไหน จำกันได้ไหม เจ้าลิงแห้ง ตอนนั้นนายโกงบัญชีแก๊ง ทุกคนจะตัดเส้นเอ็นที่แขนนายใครช่วยนายไว้ หลงหน้าศพ ตอนนั้นนายเกือบจะนอนตายข้างถนน ใครแบกนายวิ่งตั้งหลายซอยกว่าจะถึงโรงพยาบาลใครช่วยให้นายรอดตายมาได้ พี่เสียงบี วันนี้พี่ได้แต่งตัวหรูแต่งตัวเท่เป็นเพราะใครช่วยพี่ ถ้าเฮียหูไม่พามากินด้วย ป่านนี้พี่ยังติดยาอยู่ที่เมี่ยวเจีย พี่สูงเย่ พี่ถูกแก๊งแต้เจียวรุมซ้อม ถ้าไม่ได้เฮียหูบุกเดี่ยวไปประกันตัวพี่ถึงต้นไทรงาม ป่านนี้พี่ยังจะได้ยืนอยู่ตรงนี้เหรอ ลุงหัว คนที่มีเกียรติที่สุดก็คือลุง แต่ถ้าตอนนั้นไม่ได้เฮียหู เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ช่วยลุงหาพื้นที่ ลุงจะได้เกษียณอยู่อย่างสุขสบายเหรอ อาเป้า คนที่เฮียหูเอ็นดูที่สุดก็คือนาย เขาเห็นนายเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆของเขา ตอนนี้เขาไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน นายก็อยากนั่งเก้าอี้เขา นัดคนมาเลือกเจ้าพ่อ ฉันถามหน่อยเฮียหูไม่ได้อยู่ในใจของพวกนายเลยเหรอ
อย่าเอาสิ้นหูมาข่มเราสิใช่แล้วสิ้นหูเคยช่วยฉันไว้ แต่ฉันก็เคยรับมีดแทนเขาแล้ว ดังนั้นฉันกับเขาไม่มีใครเป็นหนี้ใคร
ได้ ลูซือ เอามีดมาให้ฉัน
เจเฟิง
ทุกคนฟัง แล้วดูให้ดี
อ๋อ เจ๊เฟิงเจ๊เฟิง
ฮะเจเฟิง
เจ๊เฟิงเจ๊เฟิง
เจเฟิง
แผลนี้ ฉันคืนให้ลุงหัวแทนเฮียซินฮู ลุงหัว ฉันตอบแทนบุญคุณให้แล้ว แต่ว่าลุงยังเป็นหนี้เฮียฮู
เฮียหูเคยเล่าให้ฟัง ว่าถ้าเขาเป็นอะไรจะให้เจ๊เฟิงดูแลแทน
ผู้หญิงตัวแค่นี้จะดูแลได้ยังไง
ฉันจะทำให้ดู ฉันทำได้
จะทำยังไงล่ะ
ฉันจะแก้แค้นให้เฮียฮู ภายในหนึ่งเดือน ฉันจะเอาหัวของหัวหลงเกียวมาที่นี่